แต่ชอบซื้อของชอบมีความสุขกับการที่เราได้ซื้ออะไรก็ได้ โดยที่มีความสุขกับการที่ได้ซื้อของได้
แล้วเราต้องมีอิสระ
เรามีความสุขมีอิสระในการใช่มีอิสระในการซื้อของ
เอลแอบยาว ต้องวางไว้อย่างนี้
หนูก็เลยทำเป็นแบบหนูน้อยร้อยอาชีพสมมติว่าเรามีเพื่อนสนิทแล้วเพื่อนไม่มีไม่ได้แบบมีงานอะไรที่เป็นหลักเป็นแหล่งเราก็จะหาอาชีพมานะปุ๊บทำอะไรดีวะทำอะไรดีวะ ต้องมีแขนขาออกมา
เออเออเออ
เราก็จะโยนไปให้คนหนึ่งทำงานปุ๊บเราก็จะลากเขามาช่วยทำงาน อย่างอันเนี้ยหนูก็เคยทำงานทำแบบทำเสื้อผ้ากับเพื่อนใช่ปะแล้วหนูก็เลยแบบศึกษาตั้งแต่ว่าผ้าเนี่ยเขาต้องไปเอาที่ไหน เช่นต้องไปพาหุรัดหรอ แล้วทำไมพาหุรัดเราเดินไปมันมีแต่ผ้าม้วนมันไม่มีผ้ายืดเสื้อยืด
ดู L
แต่ก่อนมันไม่มี TikTok มาบอกเรานะว่าแหล่งไหนมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเนี้ยหนูก็ไปศึกษาหาข้อมูลว่าอ๋อโอเคเดี๋ยวมันต้องไปซื้อที่วัดนี้นะแบบนี้แบบนี้ซึ่งตอนเดินไปอ่ะก็เดินไปแบบกลวงๆแบบ มันเยอะมากมันเป็นแถวแล้วแต่ก่อนนะมันเป็นแถวแล้วมันก็เยอะมากแล้วรถก็ขับแล้วก็แล้วเราต้องเลือกผ้าอะไรวะ
แปลก
คือคือมันมันเคว้งมาก
เออ
สมองไม่มีอะไรนอกจากแค่อยากทำเสื้อเพราะว่าให้เพื่อนทำ แค่นั้นเลย แล้วก็บังเอิญไปเดินเจอร้านป้าคนหนึ่งแล้วก็อธิบายเรื่องผ้าบังเอิญสุดๆว่าเขาอธิบายผ้าตัวนี้
เออ เออ
วันนั้นเลยแล้วเขาก็บอกว่าแนะนำร้านตัดซึ่งตอนนั้นหนูตัดอะหนูพูดตรงว่าทุนหนูถูกมากแต่ว่าคนตัดหนูเขาย้ายไปแล้ว เขาไม่อยู่หนูหาเขาไม่เจอหนูติดต่อเขาไม่ได้
ยังมีเบอร์อยู่แต่ว่าไม่ใช้แล้ว
เขาไม่ใช้แล้วเขาหนีหนี้ไปไหนแล้วไม่รู้อะไรอะไม่งั้นตอนนี้เราได้ร่วมกันเพราะเขาว่าทำให้ครบวงจรทุกอย่างเลยแล้วก็
อ๋อ
โชคดีมาก จะไม่ทำรามแน่แล้วหรอใช่ค่ะแม่กดได้เลยเพราะมันยังไม่ได้รอให้มัน
อ๋อโอเค
ตัวกันแดดใหม่มาให้มันเข้าเข้าเข้าทางก่อนต้องเคลียร์ของออกก่อน
อ่ะเราต่อ
นั่นแหละแล้วหนูก็เลยเริ่มจากทำเขาก็อันเนี้ยอธิบายว่าเนี่ยผ้ามันมีหลายแบบนะ แล้ววันนั้นน่ะหนูก็ตัดสินใจเลือกผ้าผ้าเนี่ยอีผ้านี้แหละ อีผ้าพีสามผ้าสี่อะไรเนี่ยแหละ
เอา
เออ
ซึ่งหนูรู้สึกว่าผ้าอะไรก็ได้ที่มันไม่หดแล้วหนูว่ารู้สึกว่าเป็นคนที่ไม่ชอบผ้าแข็งไม่ชอบ cotton ร้อยตอนแรกก็ไปถามว่า cotton อะไรอย่างเงี้ยไปถามเหมือนคนที่เขาไม่รู้แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะพอฟังข้อมูลแล้วก็
แต่หนูก็ไม่ชอบคอตตอนร้อย
ลองหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตว่า ผ้าอะไรมันดีหนูรู้สึกว่าข้อดีของผ้าเนี้ย
ไม่แต่ดูด้วยตามันอาจจะแบบ
ข้อดีของผ้า
แต่พอสัมผัสอะ
ผ้าไม่ดี
ใช่
เออ
มัน
คือชอบ
ถูก
มันดีกว่า มันมีมากกว่าข้อลบ ข้อดีมีกว่าข้อเสียมากกว่าข้อเสียความชอบส่วนตัวที่รู้สึกว่าเหมาะกับเมืองไทยเหมาะกับการใช้ชีวิต รู้สึกว่าซื้อเสื้อยืดตัวหนึ่งเราซื้อเสื้อยืดส่วนใหญ่เราจะใช้ยาวเราจะไม่ค่อยได้ขายแม้กระทั่งส่วนใหญ่หนูซื้อต่อให้ตั้งแต่แปดสิบบาทแปดสิบกว่าบาทจนถึงตัวหลักพันหนูไม่ได้ขายเสื้อยืดเลยเพราะว่าเสื้อยืดเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เอาไปขายออกนอกจากแบบใส่จริงๆแล้วเป็นเสื้อตัวเก่ง
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าอยากได้เสื้อตัวเก่งณตอนนั้นน่ะหนูก็จะใช้เป็นแบบทรงเดียวไซส์เดียวแล้วก็ที่พี่จุ๋มเอามา
ผ้า
มันมีจำแขนด้วยหรือมีตัวจำแขน
ให้ดูอ่ะ ใช่มีจะมีจำแขนแขนยาวก็จะเปลี่ยนว่าสีดำตรงนี้สีขาวตรงนี้จำก็เปลี่ยนเปลี่ยนตรงเนี้ยตรงบุ้งแขนบุ้งคอก็แบบดีไซน์ไปตามสไตล์เราแล้วก็ไม่ได้ปักไม่ได้อะไรเพราะว่าเป็นเน้นงานเรียบแบบใส่ได้ตลอดใส่แบบ
ความทนของผ้าเข
ตัวเนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยมันอยู่ได้ถึงสิบปีอะแล้วมันไม่เป็นอะไรเลย
กว่า ใส่ลงสบายมากผ้าเดียวกันค่ะ
ผ้าเดียวกันเหรอ
มันอยู่ถึงสิบปีอะ
อืม
แล้วมันไม่เป็นขุย
แค่ต่างแค่ลายมัน
มันกลายเป็นเสื้อตัวเก่งของใครหลายๆคนที่มีแฟนคลับบางคนยังบอกว่ายังใส่อยู่เลยอีโบเลนติ
ได้
เนี่ย
น่าเนี่ย
เย็นว่ะ
มันใส่นิ่มพี่ปูดูดิ
จริงก่อนอาจจะทำก่อน
แล้ว
แต่ทรงอื่นแต่ทรง
ขอบด้วย
เนี่ยเนี่ยอยากได้อย่างเงี้ย
อื่นนะ
ขอบด้วย
ผ้าเดียวกันต่างแค่ลายมันนึกออกไหมทุกคน
แต่หนูก็อยากได้เสื้อ
ตอนนั้นหนูก็ทำ crop
ทรงเบบี้ทีนะทรงเบบี้ทีน่ารัก
แล้วหนูจะบอกว่า เสื้อยืดหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเราทำแล้วเราทำจับจุดได้ดีจริงๆอ่ะ
กี่ปีแล้วเนี่ย
มันรอบหนึ่งหรือสองรอบมันคืนทุนของมันจบแล้วแล้วตั้งแต่วันแรกที่มันขายเลยด้วยซ้ำแล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าพอมาถึงช่วงที่แบบว่าคิวแบบเออคิวมันชอบไปบ่นในไลฟ์เพอร์เจอร์ของมันนู่นนี่นั่นไม่มีงานมั่งอะไรนู่นนั่นหนูก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมางั้นก็มาทำอันนี้แล้วกัน
โอเค
มาทำเสื้อ ตอนนั้นที่หนูหยุดทำเพราะว่าเพื่อนที่ทำด้วยอ่ะไม่สานต่อเพราะว่าหนูมาถึงขั้นเลยว่าซื้อเครื่องเครื่อง
ก็ชอบ
หนูเป็นคนสุดไงสามสี่หมื่นหนูลงทุนปึ้งซื้อเครื่องไอ้เนี่ยเขาเรียกนะสกรีนเองสกรีนเองได้ออกแบบได้แล้วก็ทำแก้วได้ทำหมวก
แล้วไปไหนแล้วอะ
กัดสายเขาขาด
ได้ไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้หนูซื้อทุกอย่างเหมือนเป็นร้านแบบร้านจริงจังเลยคือสกรีนได้เองคือหนูกล่าวว่าถ้าขยันอย่างเงี้ยมันสามารถแบบพี่อยากได้รูปอะไรแล้วเราก็สกรีนลงเสื้อให้ได้เลยหรือว่าอยากได้รูปอยากได้คำหรือเรามีภาพสวยๆเรา
เครื่องสกรีนสาย
แพงปะ
สกรีนได้เลย
แล้วแพงไหมเราไปดูเนี่ย
เขาซื้อติดด้วยไหม
นั่นแหละแล้วมันมันทำทำตอนนู้นแล้วก็เพิ่งเริ่มกลับมาทำใหม่ตอนนี้ซึ่งตอนเนี้ยพอไปอ่ะเหมือนเรามีความรู้กลับไปได้ง่ายที่เกิดขึ้นคือผ่านไปเกือบสิบปีเรากลับไปอีซอยนั้นอ่ะ
เลย เจ๊งหมดแล้ว
เฮ้ย มันเป็นหน้าตามันเป็นอย่างนี้แล้วเขาเดินมาแบบนี้คือมันเป็นซอยใหม่แล้วก็มีร้านที่หลายอันที่เขาอยู่ไม่ได้แล้วก็มีหลายอันที่กลายเป็นตึกไปแล้วเป็นตึกตึกตึก ไปงมเห็บงมเห็บวะงมเข็มใหม่ตอนแรกจะไปตามหาร้านป้าคนเดิมแต่ป้าก็น่าจะ
ไม่อยู่แล้ว
ไม่รู้ไม่รู้แล้วนึกออกปะ
สิบปีอ่ะ
สิบปีอ่ะสิบเอ็ดปี
ซึ่งมันยากมากแล้วการไปตามหาผ้าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเดินเข้าไปบางทีร้านอย่างเงี้ยร้านใหญ่ๆแนะนำเราก็ไม่เข้าใจว่าผ้าแต่ละอันคืออะไรอย่างเงี้ยยากมากกว่าที่ได้ผ้าตัวเดิมที่ถืออันเดิมไปที่แบบว่า
สิบเอ็ดปีแล้ว
จริง
เอาแบบเนี้ย
ชีหิ้วไป
หิวผ้าแบบพี่อยากได้ผ้าแบบเนี้ย
แล้วหลายโรงงานหลายร้านไม่มีแล้ว
ไม่มี ไม่มีเพราะคนมันไม่ได้นิยม
เขาจับปุ๊บเขารู้เลยเหรอ
ใช่คนขายผ้าเขา
คนขายผ้า
คนขายผ้าเขารู้
เขาจะรู้เลยว่าเป็น
เขารู้
แต่เขาไม่โกหกเราเนาะ
เนี่ยเขาจะบอกเลยว่านี่เนี่ย
เป็นแบบคอตตอนคนรู้เลยเขาจับคนขายผ้าเขารู้เลย
นั่นแหละมันก็เลย
เขาลองดูเส้นได้เส้นผ้าเขารู้เลยว่าแบบอะไร
เส้นผักอะไรอ่ะ
เส้นเส้นเส้น เส้นของผ้า
เหมือนที่หนูเอามาเมื่อกี้สิบปีของคุณบุ๋มนะเราไปเดินไปหาร้านเขาก็มีนะคนอื่นแต่ว่ามันไม่ใช่ผ้าที่ของคุณบุ๋มมีไงมันเป็นลายเหมือนกันแต่ไม่ใช่ผ้าเดียวกัน
ได้เสร็จ
จุ่มไปด้วยป่ะ
ไป
ไปด้วยเนี่ยเราไปสามคนไง
ด้วยใช่ป่ะ
ก็สามคนแบก
เออ
ต่อยอยู่แล้วนะ แบกกระเป๋าจริง
แล้วรู้ไหมว่าทำอะไรพอได้เสื้อได้ผ้าเสร็จเขาก็แนะนำแนะนำ
กระเป๋าเสื้อ
ชมพู่ไปกับทุก
อะไรวะร้าน
ร้านตัดเย็บ
ที่
เราก็ไปร้านต่อแล้วก็ไปร้านแพททอน แล้วพี่ตะบันแล้วก็เอาบุ้งไปบุ้งก็ผิดอะไรก็ไม่รู้
นี่ใช้เวลาตั้งแต่วันที่ไปเดินจนถึงวันนี้คือกี่เดือน
มีนาคม
สามเดือนยังคิว
เอาดี
สี่เดือนแล้วปะ
มีนาคม
ๆฮะ
เราพันมีนาเมษา
มีนาคมจริง
แล้วตอนเนี้ย
กรก
สิงหา
สิงหาหกเดือนแล้วปะ
โอ้ my god
มีนา
ยิ่งกับผลิตภัณฑ์สกินแคร์บางคนบางคนแป๊บนึงออกเลย
พี่นี่แค่เสื้อร้อยกว่าตัวที่ขายมาเราไม่ได้กำไรอะไรเยอะนะ เพราะว่าทุนมาก็แพงเพราะว่าบอกว่าไม่ได้ save cost
มีนาที่ไปดู หนูไปนั่งดูว่าเริ่มเมื่อไหร่วะมีนาเนาะน่าเหมือนกันเนาะ
จริงปะเนี่ย
ไม่กอด
มีนา
หกเดือน
แต่เราเราพูดอีหยุ่มทุกวันมันเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นปะแต่มีนา
จนแมวตอน
แมวจนแมวชื่อหยุ่ง
ไอ้อยู่ก็หก
ก็ใช่ไง
ไอ้อยู่ก็หกเดือนแล้วนี่
เออก็บอกก็ตั้งแต่มีนา
ส่งฟรีวันพูดยืดยาวมาทั้งหมด
ไป
เสื้อมัน
ซื้อแล้วค่ะอย่างละสีอุ้ยขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะกลับไปจดรายชื่อทุกคนเลย จดใส่รายชื่อ
คิวจะเอาไปเวลาทำบุญร่วมให้ร่วมบุญทุกที่